อย่าขี่เร็วค่ะคันโฮมคันโฮมคันโฮม คันโฮม
มันเนาะ
คันโฮม มึงเบิ่งดู บอกว่าคันโฮมคันโฮม
ยังไปเอาแหม
บ่เสีย
ใครเพิ่นเบิ่ง
ดูทุกคน ล่มฉัน ทุกคนดูล่ม ดูล่มบอกว่าอย่าขี่แรงอย่าขี่แรง บอกว่าอย่าขี่แรงล่มล่มคันโฮมคันโฮมปันไดอยู่กับบอเซีย มันพัดมันปิวนะสิ บอกว่าให้ขี่ช้า
ที่มึงเบิ่ง
ๆดูทุกคน ดู
กูอยู่หัว
ดูทุกคนดู